สา supansa ตื่นตื่นตื่น มาวิ่งมาหาน้องเร็วมาเร็ว
ทำไมมอมแมมจังเลยสา
โอ้อะไรนี่ควานสาว
มานี่มาพาไปอาบน้ำมาเร็ว
โอ้มาแล้วควานสาวมาแล้ว พี่ฟิล์มจ๋า สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม พี่ฟิล์มบอกว่าทำไมหนูมอมแมมจังเลยคะ พี่ฟิล์มจะอาบน้ำให้เหรอคะ
ค่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลย แกสู้ได้ไหมนั่นโอ้แกได้แล้ว โอ้ยเดินหนีพี่ฟิล์มแล้วไม่อยากอาบน้ำ
มาสา มาเร็ว
พี่ฟิล์มจ๋าหนูไม่อยากอาบน้ำ
อาบมา
ไปอาบน้ำกับพี่ฟิล์มนะ ไปแล้วครับ นู่นพี่พลายงามก็มอง
มาสา สา
ว่ายเป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไรอีกไม่อยากอาบน้ำ
มา
หนาวข้าหนาวไม่อยากอาบน้ำ
มาเร็วสา
อ้าวอ้าวทำไมเดินหนีอ่ะ
มานี่
ไปอาบน้ำไป
มาสา มาอาบน้ำเร็ว
กลัวอะไรครับ หาไว้ก่อน เนี่ยงอแงอะไรเนี่ย เป็นอะไรเป็นอะไร เดินดีๆเดินดีๆ
สาไปไหน
ระวังระวังระวังจะไปไหนพี่ฟิล์มอยู่ทางโน้น
มานี่สา
เออ ไปเออ ไป โอ้โหเดินอ้อมไปไหนลูก อ้าวพี่ฟิล์มจะอาบน้ำให้นะคะ อาบน้ำสะอาดสะอาดค่ะคนสวย อาบน้ำก่อน เออว้าเย็นสบาย เย็นสบายเย็นสบาย
สามานี่
น่ารักมาก
มาฝั่งนี้แล้ว
สนุกจังเลยพี่ฟิล์ม น่ารักมากเลยครับ พี่ฟิล์มอาบน้ำให้น้อง supansa นะครับ ยกหัวใหญ่เลย
ถูถู
ถูเร็วถูหลัง
ถูแล้ว
ถูหลังพี่ฟิล์มสาดน้ำให้เร็ว ถูหลังค่ะถูหลัง ถูหัวให้น้องถู โคลนออกเร็ว ถูหัวออกด้วย จะลงไปน้ำสระเหรอ มันต้องลงไปค่ะ อยากเล่นน้ำสระแล้ว ไม่ต้องเล่นแล้วอาบอย่างนั้นแหละสะอาดดี
ไม่ต้องขึ้นมาอยู่นั่นแหละ
ตักสัตว์ใส่หลังก่อนลูก
จ๋าไม่ต้องขึ้นมา ลงไปลงไป
อยากข้ามไปเล่นน้ำนะครับ เย็นสบายจังเลยพี่ฟิล์ม ว้าย สบายตัวจังเลยค่ะ ว้ายทำอะไรนั่นจะข้ามไปอีกแล้ว โอ้ดื้อดื้อแล้วดื้อแล้วพี่ฟิล์มดื้อแล้วพี่ฟิล์ม
เอ๊ะ
ว้าย ทำอะไรนั่นทำอะไร
เอ๊ะสา ยะ
<laughs> พี่ฟิล์มลงมาพี่ฟิล์ม
ยะ อ่ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ไป ออกให้
<laughs> เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มอาบด้วย พอแล้วอาบแค่นี้แหละปะ ไปอาบแค่นี้แหละไปวิ่งเที่ยวกันปะ โอ้
พาไปเดินเล่น
โอ้ระวังระวังลูกระวัง ล้างไหมล้างไหม กอดพี่ฟิล์มไว้เลยครับ เพราะว่าคิดถึงแรง อ้าวเขาจะพา supansa ไป วิ่งเที่ยวเล่นแล้ว อ้าว เดินไปแล้วนุ่นพี่ฟิล์มไปแล้ว อาบน้ำสวยๆมา
มาเร็ว มา
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนั่นไปเรื่อยๆนั่นไปเรื่อยๆ อ้าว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 เข้าไปแล้วอ้าวอ้าวรอน้องด้วยรอน้องด้วย อ้าวอ้าวไปแล้วอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าว โอ้โอ้วิ่งหนีแล้วอ้าว อ้าว อ้าว หนูกำลังอาบน้ำสบายเลยพี่ฟิล์ม อ้าวอ้าวไปไหนแล้วอ้าวอ้าว โอ้ โอ้พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว โอ้พระเอกมาแล้วโอ้โอ้ ระวังชนน้อง supansa โอ้พี่จิมาแล้วเหรอ ยังไม่เสียค่าเช่าเลยครับ ยังไม่เห็นเสียค่าเช่าเลย หลายวันแล้ว
ไม่มีหรอกครับค่าเช่า
ค่าเช่ารถไงเอาไปตั้งอาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย โอ้ระวังรถด้วยระวังรถด้วย โอ้ไปไปหลบรถก่อนหลบเข้าในบ้านก่อน
รถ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  มาหลบหลบหลบนี่
เอาหลบเข้าไปก่อนหลบเข้าไปก่อน พี่ฟิล์มอาบน้ำให้นะครับ จอดจอดจอดโอ้ย โอ้ย ตื่นรถตื่นรถ
เฮ้ย
มา สนุกจังเลยครับพี่ฟิล์ม อ้าวพี่ฟิล์มไปแล้วนุ่น พี่ฟิล์มไปแล้ว พี่ฟิล์มไปแล้วพี่ฟิล์มไปแล้ว วิ่งทันไหมล่ะ วิ่งทันไหม เฮ้ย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  เฮ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว หลบรถด้วย อาบน้องให้น้องอาบน้ำให้น้องเหนื่อยไหมคะ
ไม่ค่ะ
โอ้สะอาดมากเลยวันนี้ พี่ฟิล์มปิดเรียนนะครับปิดเนื่องในวันอะไรครับ
วันออกพรรษาหรือวันเข้านี่แหละวันเข้าพรรษาค่ะ
อะไร <laughs> เข้าหรือออก
เข้า
เออ เข้าพรรษาปิดกี่วันคะ
5 วันค่ะ
เย้ ถูกใจสุพรรษาแล้วสิ ตั้ง5 วันเนาะสาเนาะ คิดถึงกันมากใช่ไหม กอดกันหรือยัง กอดแล้วครับกอดแล้วอ้อนแล้วเมื่อกี้ตกใจรถ บรรทุกนะครับ6 ล้อ วิ่งมา จะวิ่งเข้าบ้านเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ้าวมองหาพี่ฟิล์มไม่เจอเอาหาพี่ฟิล์มไม่เจอเอากอดพี่ฟิล์มไว้ปะกอดไว้ลูกกอดไว้อย่าให้หนีแล้วกอดไว้กอดไว้กอดพี่ฟิล์มไว้กอดไว้ กอดกอดพี่ฟิล์มวิ่งหนีแล้วกอดเร็ว กอดไว้เร็วกอดไว้เร็ว วิ่งลัดหน้าเลย ระวังเหยียบเท้ากัน พี่ฟิล์มหลบไปแล้วกอดเร็ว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  เอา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  เอา พี่ฟิล์ม <laughs> กดไว้เร็ว เอาช้างมาช้างมาหลบก่อนเร็วหลบก่อนหลบก่อนช้างใครมาเนี่ยสุพรรษารีบหลบทันทีครับ โอ้ อ้าวนี่ น้องอะไรครับนี่ น้องวายุกับพลายอะไรเนาะ เทวทิตจะไปไหนครับ
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ออกกำลังกายนะครับนี่
ออกกำลังกายเดินออกกำลังกาย
โอ้เดินเที่ยวเล่นเนาะ
ครับเดินเที่ยวเล่น
โอ้ ออกกำลังกายนะครับ เทวทิตโอ้ โอ้ยสุพรรษา สุพรรษาตื่นตื่นตื่น มาวิ่งมาหาน้องเร็วมาเร็ว มาหาน้องมาหาน้องเร็ว มาเล่นกับน้องไงเร็ว โอ้น้องเพิ่งไปแล้ว อ้าวเดินตามเลยเดินตามเลยสุพรรษาไป เดินตามน้องเร็ว น้องเดินเที่ยวเล่นนะครับผมโอ้ยสุพรรษาเดินตามจริงๆด้วยครับ ไม่ต้องไปกับเขาหรอกลูก ไม่ต้องไปไม่ต้องไปลูกไม่ต้องไป จะไปกับเขาด้วยพี่ฟิล์มมาพี่ฟิล์มไปไหม พี่ฟิล์มบอกว่าไม่ให้ไปไม่ต้องไปเอา เดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนค่ะดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆค่ะ เอ้า จะกลับได้ไงมาบอกแม่ๆก่อน บอกแม่ๆก่อนค่ะ Supansa ลูกมา
ค่ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family SRITHAPTHAI ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับน่ารักมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอ bye bye พ่อพ่อแม่แม่ไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ